วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องไดสตาร์ทที่ทำให้เครื่องยนต์นั้นหมุนและก็ติดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการที่ทำงานของเครื่องยนต์ อายุการใช้งานของไดสตาร์ทนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเมืองร้อนก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ชิ้นส่วนของไดสตาร์ทนั้นก็ประกอบด้วย นี่นะฮะ automatic start หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะคือตัวนี้ครับ นะคือตัวบนนั่นแหละครับ ตัวนี้มีหน้าที่ที่จะสั่งงานให้ ตัวเฟืองนั้นขึ้นลงนะครับเนี่ยฮะเวลาเราสตาร์ทปุ๊บก็จะวิ่งเข้าไปขบ นะฮะก็จะเด้งออกไปแล้วก็ดูดเข้ามานะฮะโดยใช้ไฟ ทั้งสองตัวนี้นี่ก็คือเขาเรียกว่า automatic start ค่ายรถบางยี่ห้อเขาจะมีแยกขายนะครับถ้า automatic start เสียก็เปลี่ยนเฉพาะ automatic start ได้นะครับตรงนี้นี่แหละครับอ่ะไส้ในต่ออันนี้คือรื้อรื้อออกมาแล้วนะฮะเห็นไหมครับจะมีทุ่น armature หรือตัวมอเตอร์นั่นแหละครับอยู่ข้างในอีกทีหนึ่ง นะครับอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งแล้วก็ที่เสียกันบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ครับ คือแปรงถ่านนะฮะจะอยู่ที่ในไดสตาร์ทนะฮะแปรงถ่านถ้าสตาร์ทแล้วแปะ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 นะครับแล้วก็ บางท่านนี่อาจจะรู้ครับเจ้าของรถเอาเหล็กนะครับหรือว่าอะไรแข็งๆไปเคาะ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 กระตุ้นมันแล้วก็สตาร์ทคนหนึ่งเคาะคนหนึ่งแล้วชึ่งติดขึ้นมาอันนี้ครับ อาจจะเป็นเรื่องของตัวถ่านนะครับนี่ฮะ ถ่านไดสตาร์ทเวลาที่ใส่เข้าไปปุ๊บเขาจะอยู่ในนี้ครับ เขาจะอยู่ในในนี้ครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับก็จะมีถ่านอยู่ข้างในถ้าถ่านหมดถ่านบางก็จะสตาร์ทบางทีแปะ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 นะฮะอาจจะไม่ชึ่งนะครับนี่คือถ่านไดสตาร์ทบางหรืออีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดว่าลุยน้ำมาแล้วสนิมขึ้น ข้างใน นะครับสนิมขึ้นข้างในตัวนี้ก็คืออาจจะสตาร์ทแล้วเงียบเลยและเคาะเคาะเคาะกระตุ้นติดนะครับหรือว่าสตาร์ทแล้วไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยนะครับบางทีสวิตช์กุญแจอาจจะเสียก็เป็นไปได้แต่ก็น้อยมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ตัวไดสตาร์ทตัวนี้นะครับเราก็ต้องถอดออกมานะฮะถอดออกมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดดูก่อนนะครับก่อนที่จะเปลี่ยน นะครับถ้าช่างแกะออกมาแล้วบอกว่าทุ่นมันกินลึกนะฮะทุ่นตัวนี้ครับทุ่นมอเตอร์ถ้ามันกินลึกตรงนี้ก็ควรเปลี่ยนทั้งลูกไม่ควรไปซ่อมนะครับไม่ควรไปซ่อมหรือถ้าตัวทุ่นไหม้พันขดลวดใหม่ก็จะทำให้อายุการใช้งานนั้นไม่ยืนยาวนะครับไปซื้อเชียงกงใส่เอาดีกว่าหรือว่า ของ โอ อี เอ็ม นะครับของ โอ อี เอ็ม เป็นของใหม่นั่นแหละครับท่านที่พอมีทุนทรัพย์นะครับซื้อของศูนย์ไปเลยเขามีรับประกันต้องสองปีนะครับนี่คือตัวมอเตอร์ในไดนะครับตรงนี้นี่คืออาการเริ่มแรกที่ไดนั้นเสียนะครับพบกันได้ใหม่พี่หมอจะซ่อมรถให้เห็นในอาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างอย่าพลาดคอยติดตามชมครับ